สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูนุกนิกอีกเช่นเคยนะคะในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของภัยธรรมชาติค่ะในหัวข้อเรื่องไฟป่านั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กๆก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับคำว่าไฟป่าก่อนค่ะ เด็กๆคิดว่าไฟป่าคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันในบทเรียนกันเลยค่ะ สำหรับไฟป่าค่ะไฟป่าก็จะหมายถึงไฟที่เกิดจากสาเหตุใดก็ตามนะคะเด็กๆแล้วลุกลามไหม้ภายในป่าค่ะโดยจะลุกลามได้โดยอิสระนะคะปราศจากการควบคุมค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟลุกลามไหม้ในป่าธรรมชาตินะคะหรือในส่วนของป่านั่นเองค่ะ ในส่วนขององค์ประกอบของไฟป่านะคะเด็กๆจะมีปัจจัยที่สำคัญอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะได้แก่ความร้อนค่ะก๊าซออกซิเจนและเชื้อเพลิงค่ะ องค์ประกอบทั้งสามสิ่งนี้นะคะเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมไฟนั่นเองค่ะ จากรูปนี้นะคะเด็กๆก็เด็กๆจะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมไฟนะคะก็จะประกอบไปด้วยความร้อนใช่ไหมลูกก๊าซออกซิเจนและเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนขององค์ประกอบแรกกันเลยนะคะเด็กๆก็คือความร้อนค่ะ ความร้อนนะคะก็คือแหล่งกำเนิดของความร้อนค่ะโดยจะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะก็คือแหล่งความร้อนตามธรรมชาติและแหล่งความร้อนที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ในส่วนของแหล่งความร้อนตามธรรมชาตินะคะเด็กๆก็อย่างเช่นฟ้าผ่าค่ะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุหลักของการเกิดไฟป่าตามธรรมชาตินะคะการเสียดสีกันของกิ่งไม้ค่ะจะพบได้ในผืนป่าที่มีต้นไม้ขึ้นอย่างหนาแน่นและมีสภาพอากาศที่ร้อนนั่นเองค่ะ และภูเขาไฟปะทุค่ะซึ่งจะเกิดจากไฟป่านะคะมักจะเป็นผลที่ตามมาทีหลังจากการปะทุของภูเขาไฟนั่นเองค่ะ และสองค่ะเด็กๆแหล่งความร้อนที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะจะได้แก่การเก็บของป่าค่ะ ซึ่งการเก็บของป่านะคะเด็กๆมักจะมีการจุดไฟเผาค่ะเพื่อให้พื้นที่โล่งนะคะเพื่อความสะดวกหรือให้แสงสว่างในการเดินทางผ่านป่าในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ การเผาไร่ซึ่งในเกษตรกรบางส่วนนะคะมักจะเผาไร่เพื่อกำจัดวัชพืชและเศษพืชหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกในฤดูถัดไปค่ะ และการเผาไร่ในบางครั้งนะคะเด็กๆอาจทำให้ไฟลุกลามจนเกิดไฟไหม้ป่าได้ค่ะ และการล่าสัตว์ค่ะเด็กๆ โดยการล่าสัตว์นะคะจะมีวิธีการก็คือจุดไฟไล่ให้สัตว์ค่ะหนีออกจากที่ซ่อนหรือจุดที่ให้แมลงบินหนีจากไฟนั่นเองค่ะ ในส่วนขององค์ประกอบที่สองนะคะเด็กๆก็คือก๊าซออกซิเจนเนาะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของก๊าซออกซิเจนกันค่ะก๊าซออกซิเจนนะคะเป็นองค์ประกอบหลักของอากาศโดยทั่วไปค่ะซึ่งในป่านะคะจะมีก๊าซออกซิเจนกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งปริมาณและสัดส่วนของก๊าซออกซิเจนในป่านะคะ อาจจะแปรผันได้นะคะเด็กๆตามทิศทางความเร็วและทิศของลมนั่นเองค่ะ และองค์ประกอบสุดท้ายค่ะเด็กๆก็คือเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงนะคะ จะได้แก่สารอินทรีย์ทุกชนิดที่ติดไฟได้ค่ะได้แก่ต้นไม้พุ่มไม้กิ่งไม้ก้านไม้ตอไม้กอไผ่ลูกไม้เล็กๆหญ้าพวกวัชพืชต่างๆนะคะ และรวมไปถึงดินอินทรีย์นะคะและชั้นฐานหินที่อยู่ใต้ผิวดินเป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชนิดของไฟป่ากันค่ะเด็กๆไฟป่านะคะจะแบ่งออกเป็นสามชนิดตามลักษณะเชื้อเพลิงที่ถูกเผาไหม้ดังนี้ค่ะชนิดที่หนึ่งค่ะไฟใต้ดินชนิดที่สองค่ะไฟผิวดินและชนิดที่สามค่ะไฟเรือนยอดค่ะ ในส่วนของไฟใต้ดินนะคะไฟใต้ดินค่ะเป็นไฟที่เผาไหม้อินทรีย์วัตถุนะคะสลายตัวหรืออินทรีย์วัตถุที่กำลังสลายตัวเหนือผิวดินในป่านะคะซึ่งบางทีไฟไหม้นี้ก็อาจจะไหม้พวกรากไม้ไปด้วยค่ะ ไฟไหม้ลักษณะนี้นะคะเด็กๆจะเกิดการเผาไหม้อย่างช้าๆค่ะจะไม่มีเปลวไฟให้เห็นจะมีควันเล็กน้อยหรือไม่มีเลยค่ะ ซึ่งไฟชนิดนี้นะคะจะเกิดจากไฟผิวดินและมีความรุนแรงของไฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะอาจจากรูปนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่า จะมีเปลวไฟเพียงเล็กน้อยใช่ไหมลูกก็คือตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีควันเล็กน้อยหรือจะไม่มีเลยนั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะเด็กๆก็คือไฟผิวดินนั่นเองค่ะไฟผิวดินนะคะเป็นไฟที่เผาไหม้พวกซากพืชหรือพืชผลที่ร่วงหล่นบนพื้นดินนะคะจะได้แก่เศษไม้ปลายไม้พืชชั้นล่างต่างๆนะคะก็อย่างเช่นหญ้าพุ่มไม้และลูกไม้นะคะจะมีอัตราการลุกลามตั้งแต่ช้าจนถึงเร็วมากค่ะจากรูปนะคะ จากรูปค่ะเด็กๆจะเห็นได้ว่ามีอัตราการลุกลามนะคะตั้งแต่ช้าจนถึงเร็วมากนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆไฟเรือนยอดค่ะซึ่งไฟเรือนยอดนะคะเป็นไฟที่ไหม้เรือนยอดไม้ค่ะและลุกลามจากเรือนยอดหนึ่งไปสู่เรือนยอดหนึ่งหรือนะคะจะลุกลามจากต้นที่หนึ่งไปต้นที่สองไปต้นที่สามไปต้นที่สี่นั่นเองค่ะซึ่งไฟชนิดนี้นะคะมีความรุนแรงมากค่ะจะเกิดกับต้นไม้ที่มีความหนาแน่นมากค่ะซึ่งไฟเรือนยอดนะคะจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ไฟเรือนยอดที่ต้องอาศัยไฟผิวดินเป็นสื่อค่ะ ก็คือไฟที่ต้องอาศัยไฟที่ลุกลามไปตามผิวดินนะคะ เป็นตัวนำเปลวไฟให้ขึ้นให้ไฟนะคะ ขึ้นไปสู่เรือนยอดของต้นไม้ค่ะ ซึ่งลักษณะของไฟชนิดนี้นะคะ จะเห็นไฟผิวดินลุกลามไปก่อนค่ะ แล้วตามด้วยไฟเรือนยอดค่ะ และลักษณะที่สองนะคะ ก็คือไฟเรือนยอดที่ไม่ต้องอาศัยไฟผิวดินค่ะ ซึ่งไฟลักษณะนี้นะคะ เด็กๆจะเกิดในพื้นที่ที่มีต้นไม้ที่ติดไฟได้ง่ายค่ะ และมีเรือนยอดที่แน่นทึบติดต่อกันค่ะ การลุกลามของไฟนะคะ จะเป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ อย่างเช่นนะคะไฟลามจากต้นที่หนึ่งไปต้นที่สองไปต้นที่สามไปต้นที่สี่ไปต้นที่ห้าอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ และเมื่อลูกไฟตกลงบนพื้นป่านะคะ ก็จะทำให้เกิดไฟผิวดินไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ในส่วนของสาเหตุของการเกิดไฟป่านะคะ เด็กๆ หนึ่งเลยค่ะ ก็คือการเผาไร่ค่ะ การเผาไร่นะคะ จะเผาเพื่อเตรียมพื้นที่การเพาะเพาะปลูกโดยไม่มีการควบคุมค่ะ อย่างเช่นการเผาไร่นานะคะ ก็จะเผาทิ้งไว้โดยไม่มีการควบคุมจนทำให้เกิดไฟป่าขึ้นนั่นเองค่ะ อ่าสองค่ะ เด็กๆก็คือการเผาป่าค่ะ การเผาป่าเพื่อเก็บหาของป่านั่นเองค่ะ การเลี้ยงสัตว์ค่ะ คือจะเผาป่าเพื่อให้หญ้าอ่อนแตกกอและเป็นอาหารของสัตว์นั่นเองค่ะ การพักแรมในป่าค่ะ ซึ่งการพักแรมในป่านะคะ เด็กๆก็จะมีการอาหุงข้าวทำกับข้าวใช่ไหมคะ เราก็จะจุดไฟเพื่อหุงต้มอาหารและทำให้เกิดไฟป่าได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆ จุดเพื่อกลั่นแกล้งค่ะ ในกรณีที่ขัดแย้งระหว่างประชาชนกับส่วนราชการนั่นเองค่ะ ในส่วนของความเสียหายและผลกระทบจากไฟป่านะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือสร้างความเสียหายต่อไฟป่า อย่างเช่นเลยนะคะ ลดการเจริญเติบโตและลดคุณภาพของเนื้อไม้ ขาดช่วงของการสืบพันธุ์ทดแทนธรรมชาติ และเปลี่ยนโครงสร้างของป่านั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆ สร้างความเสียหายต่อดิน ก็คือจะทำให้สภาพของดินนะคะ เสื่อมสภาพ และเกิดการชะล้างหน้าดินที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ ก็คือการทำให้หน้าดินพังทลายนั่นเองค่ะ ดินนะคะจะเสื่อมคุณภาพใช่ไหมลูกอาถัดมาค่ะ ความเสียหายต่อน้ำ ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะ เกิดควันพิษในอากาศสำหรับสิ่งมีชีวิตในป่านะคะ สัตว์ป่าก็จะไร้ที่อยู่อาศัยขาดที่หลบภัยค่ะ จะมีผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตสัตว์เล็กๆในป่านะคะ และที่สำคัญเลยค่ะเด็กๆก็คือชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์นั่นเองค่ะ ทำลายบ้านเรือนชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ถ้าหากเกิดไฟป่าที่ควบคุมไม่ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่ากันเลยนะคะ เด็กๆ อย่างแรกเลยค่ะทำระบบป้องกันไฟป่าค่ะ โดยใช้แนวคลองส่งน้ำนะคะ และแนวพืชต่างๆ ซึ่งจะปลูกตามแนวคลองนั้นๆค่ะ และสองค่ะเด็กๆ สร้างระบบการควบคุมไฟป่าตามแนวป้องกันไฟนะคะ โดยจะทำโดยป่าเปียกค่ะ จะอาศัยน้ำชลประทานและน้ำฝนนะคะ ถัดมาค่ะเด็กๆ การปลูกต้นไม้โตที่โตเร็วนะคะ คุมร่องแนวร่องแม่น้ำค่ะ การสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นค่ะ เพื่อปิดกั้นร่องน้ำหรือลำธารขนาดเล็กนะคะ เพื่อใช้ในการเก็บกักน้ำค่ะ และตะกอนดินไว้บางส่วนนะคะ โดยน้ำที่เก็บไว้นะคะ จะซึมเข้าไปสะสมในดินค่ะ ทำให้ความชุ่มชื้นนะคะ ขยายออกกลายเป็นป่าเปียกนั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะเด็กๆก็คือการสูบน้ำเข้าไปในพื้นในระดับที่สูงค่ะ ก็คือการปล่อยน้ำลงมาทีละน้อยๆนะคะ ให้ไหลซึมลงดินค่ะ เพื่อช่วยเสริมสร้างการปลูกป่าบนพื้นที่สูงในรูปของภูเขานะคะ ให้กลายเป็นป่าเปียก และยังสามารถป้องกันไฟป่าได้อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆก็คือการปลูกต้นกล้วยค่ะ ซึ่งการปลูกต้นกล้วยนะคะ จะอุ้มน้ำไว้ได้มากกว่าพืชชนิดอื่นค่ะ ทำให้ลดการสูญเสียน้ำลงไปได้มากกว่านะคะ และส่วนการแก้ไขปัญหาที่ประชาชนโดยทั่วไปนะคะ สามารถทำได้ก็คือการไม่เผาขยะ ไม่กิ่งไม้ ใบไม้ หรือสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่ในโล่งแจ้ง ลดการใช้ยานพาหนะ ในพื้นที่ใกล้ๆนะคะ อย่างเช่นออกไปซื้อของหน้าปากซอย ออกไปซื้อของหน้าหมู่บ้านนะคะ เพื่อลดการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องของไฟป่านะคะ เด็กๆก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูนะคะขอให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวน แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ